เบนจามิน แฟรงคลิน โดยเบนจามิน แฟรงคลิน เขาเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม คศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหก ที่เมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ พ่อของเขาชื่อโยเชีย แฟรงคลิน และคุณแม่ของเขาชื่ออาบีอาร์ โฟเยอร์ เขาเป็นลูกคนที่ สิบห้า ของบ้านจาก สิบเจ็ด คน พอเขาเริ่มโตขึ้นเขาได้รับการศึกษาในเมืองที่โรงเรียนบอสตันลาติน แต่เนื่องจากฐานะทางบ้านทำให้เขาต้องลาออกจากโรงเรียนและมาช่วยกิจการของบ้านตั้งแต่อายุ สิบ ปี โดยเขาได้ช่วยพ่อของเขาในการขายเทียนและสบู่ในเมืองบอสตัน และต่อมาเขาได้เข้าไปฝึกงานกับพี่ชายในฐานะช่างพิมพ์ จนกระทั่งเมื่ออายุได้ สิบห้า ปี เขาได้พยายามส่งงานเขียนของเขาไปที่สำนักพิมพ์หลายแห่ง แต่ได้ถูกปฏิเสธกลับมาทุกครั้ง จนกระทั่งครั้งหนึ่ง เขาได้เขียนงานและใช้นามแฝงในชื่อนางไซเลนดูกูส ต่อมาพี่ชายของเขาได้พบกับงานเขียนของเบนจามิน โดยที่เขาไม่รู้ว่าเป็นงานเขียนของน้องตัวเอง เมื่อเขาได้อ่าน เขาจึงคิดว่าจะสามารถประสบความสำเร็จได้ เขาจึงตตีพิมพ์ลงในสำนักพิมพ์ของตัวเอง และส่งไปในทั่วเมืองบอสตัน ทำให้ผู้คนในเมืองบอสตันถูกใจในงานเขียนชิ้นนี้ ต่อมาเมื่อเขาได้รู้ว่าเป็นงานเขียนของน้องตัวเอง ทำให้เจมส์โกรธเบนอย่างมาก จนกระทั่งเบนจามินต้องย้ายออกจากเมืองบอสตันไป หลังจากที่เขาทะเลาะกับพี่ชาย เขาจึงคิดว่าจะไปออกจากเมืองบอสตัน โดยที่เขาออกจากเมืองบอสตัน โดยที่ไม่รู้ว่าจะไปสถานที่ใด แต่เขานึกขึ้นได้ว่า เขามีความใฝ่ฝันที่อยากไปเพนซิลเวเนีย โดยเขาเลือกที่จะไปรัฐเพนซิลเวเนียของประเทศสหรัฐอเมริกา โดยตรงมายังเมืองฟิลาเดลเฟีย โดยรัฐเพนซิลเวเนีย เป็นรัฐที่เก่าแก่อันดับสองของสหรัฐอเมริกา จึงเป็นที่น่าสนใจของเขาอย่างยิ่ง จึงทำให้เขาตัดสินใจมาในเมืองนี้ ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาฟิสิกส์ เขามีผลงานหลายอย่างด้านฟิสิกส์ ผลงานที่สำคัญของเขาคือ การคิดค้นสายล่อฟ้า และผลงานอื่น เช่น แว่นไบไบโฟคอล เตาแฟรงคลิน และฮาร์โมนิกกาเกล และเขาเขายังเริ่มก่อตั้งห้องสมุดแห่งแรกในสหรัฐอเมริกา และก่อตั้งสถานีดับเพลิงแห่งแรกในรัฐเพนซิลเวเนีย และเขายังมีความรู้ทางด้านการเกษตร โดยการแนะนำให้ชาวบ้านเกษตรกรลดความเป็นกรดของดินโดยการโรยปูนขาว โดยที่ปูนขาวมีฤทธิ์เป็นเบส ทำให้ดินกลับมาอยู่ในสถานะเป็นกลาง ผลงานในฐานะนักการเมืองของเขาเป็นนักเขียนและผู้นำการเคลื่อนไหวคนสำคัญไปสู่การแยกตัวออกจากอาณานิคมและร่วมก่อตั้งชาติสหรัฐอเมริกา ซึ่งนำไปสู่การแยกตัวของประเทศจากอาณานิคมของอังกฤษในที่สุด แฟรงคลินเริ่มต้นชีวิตจากการเป็นนักเรียงพิมพ์ในฟิลาเดลเฟีย ซึ่งสร้างความมั่นคงจากหนังสือ พัวริชาร์ด แอลมาแนค และหนังสือพิมพ์เพนซิลเวเนียแกเซต นอกจากนี้เขาได้เป็นผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนีย ซึ่งเป็นมหาลัยที่โด่งดังของประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับสาม โดยมหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่มีความเด่นชัดในด้านกฎหมาย และยังได้เป็นผู้ก่อตั้งวิทยาลัยแฟรงคลินแอนด์มาร์แชล เขาได้รับเลือกให้เป็นประธานคนแรกของสมาคมปรัชญาแห่งอเมริกา และเขายังได้ปฏิบัติอาชีพอีกหลายอย่าง เช่น ช่างพิมพ์ คนเรียงพิมพ์ นักเขียน นักปรัชญา นักการเมือง นักวิทยาศาสตร์ นักประดิษฐ์ นักปฏิรูป รวมถึงนักการทูต และเขายังเป็นบุคคลสำคัญในยุคเรืองปัญญาของสหรัฐอเมริกา ต่อมาเขาได้รับการยกย่องให้เป็นบุคคลต้นแบบหนึ่งในด้านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม เขาได้เขียนรายการคุณธรรม สิบสาม ประการ และปฏิบัติจนเป็นนิสัยติดตัวไปตลอดชีวิต คุณธรรม สิบสาม ประการมีดังนี้ หนึ่ง การกินอย่างพอเพียง สอง การเงียบ สาม การมีระเบียบ สี่ โดดเดี่ยว ห้า ประหยัด หก ขยันหมั่นเพียร เจ็ด จริงใจ แปด ยุติธรรม เก้า ความพอดี สิบ ความสะอาด สิบเอ็ด ความสงบ สิบสอง การยับยั้งชั่งใจ สิบสาม การถ่อมตัว แต่เรื่องที่ทำให้เขามีชื่อเสียงโด่งดังนั้นคือ การคิดค้นประดิษฐ์สายล่อฟ้า โดยที่เบนจามิน แฟรงคลิน ได้ค้นพบว่าในอากาศมีประจุไฟฟ้า จึงทำให้เกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติต่างๆมากมาย เช่น ฟ้าแลบ ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า เป็นต้น โดยเขาได้คิดทฤษฎีเกี่ยวกับสายฟ้าให้มวลมนุษยชาติ เช่น การสร้างบ้านทุกครั้งควรติดตั้งสายล่อฟ้า หรือ หากเดินไปกลางแจ้ง กลางฝนตก ควรอย่าหลบใต้ต้นไม้ เพราะต้นไม้เป็นสายล่อฟ้า อาจเกิดทำให้เกิดฟ้าผ่าได้ ต่อมาเบนจามิน แฟรงคลิน ก็ได้ประดิษฐ์ให้กำเนิดแว่นสายตาสองชั้น เนื่องจากเขามีอาการสายตายาวในระยะไกล ทำให้ต้องใส่แว่นตายาวสำหรับมองไกลตั้งแต่อายุ ยี่สิบ แต่เมื่อเขาได้อายุได้ สี่สิบ ปี ก็เริ่มมีอาการสายตายาวระยะใกล้ จึงต้องมีแว่นสายตาสำหรับอ่านหนังสือโดยเฉพาะอีกอันหนึ่ง โดยที่เบนจามิน แฟรงคลิน ยังมีส่วนสำคัญในการร่างรัฐธรรมนูญฉบับแรกแห่งสหรัฐอเมริกา แม้ว่าแฟรงคลินจะไม่ได้รับตำแหน่งใดๆเลยทางด้านการเมือง เนื่องจากความชราภาพมากแล้ว แต่เขาก็ยังเป็นบุคคลสำคัญคนหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกา จากผลงานของแฟรงคลินทั้งในด้านวิทยาศาสตร์และการเมือง เขาได้ถูกยกย่องและกล่าวถึงในหลายด้าน และเขายังปรากฏขึ้นในธนบัตรของประเทศสหรัฐอเมริกาจำนวน หนึ่งร้อย ดอลลาร์สหรัฐ และชื่อของเขายังปรากฏเป็นชื่อเมืองเคาน์ตี้ สถานศึกษา และผลงานอีกหลายด้าน ในการทดลองคิดค้นสายล่อฟ้าของเขานั้น เขาใช้โดยการใช้ว่าวที่ทำด้วยผ้าแพรแทนกระดาษ ที่มีเหล็กแหลมติดอยู่ที่ตัวว่าว ส่วนปลายสายป่านผูกลูกกุญแจไว้ และผูกริบบิ้นไว้กับสายป่านอีกทีหนึ่ง ทำให้ว่าวเขากลายเป็นตัวนำไฟฟ้า เมื่อมีฝนตกทำให้สายไฟไฟผ่านเปียก ปรากฏว่ามีประจุไฟฟ้าไหลมาทางเชือกเข้าสู่ลูกกุญแจ แต่เขาไม่ได้รับอันตรายเนื่องจากริบบิ้นซึ่งเป็นฉนวนไฟฟ้าไว้ จากการทดลองสามารถสรุปได้ว่าเกิดขึ้นจากประจุไฟฟ้าบนท้องฟ้าที่ เกิดจากการเสียดสีระหว่างก้อน กับอากาศ ทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตได้ หลังจากการค้นพบประจุไฟฟ้าในอากาศ แฟรงคลินจึงประดิษฐ์สายล่อฟ้าขึ้น เพื่อระบายประจุไฟฟ้าในอากาศบนหลังคา ซึ่งการตั้งสายล่อฟ้าบนหลังคา คนมักจะเรียกติดปากกันว่าแฟรงคลินบรอด โดยเขาไม่ได้นำผลงานชิ้นนี้ไปจดสิทธิบัตร เพราะต้องการให้ทุกคนสามารถใช้ทำกันเองได้ และจากผลงานสายล่อฟ้า ทำให้เขาได้รับเชิญให้เป็นสมาชิกของราชอาณาจักรกรุงลอนดอน หลังจากนั้นเบนจามิน แฟรงคลินได้เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายน คศหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ โดยที่เขามีอายุ แปดสิบสี่ ปี